น้องเหม็น
จะเข้ามาใน chapel นะครับ ที่เป็นอาคารที่เก่าแก่ที่สุดของปราสาท ยกอกวันทยา Hydrogen Rocket เราต้องหมุน แล้วก็ให้กดตอนที่มัน light up สวัสดีครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ vlog ที่ไหนนะครับ วันนี้เป็น vlog แรกของปี 2024 เราจะไปทริปที่เมืองหลวงของประเทศสกอตแลนด์กันก็คือเมืองเอดินบะระหรือเอดินบะระนะครับ ประเทศสกอตแลนด์ก็เป็นส่วนหนึ่งของสหราชอาณาจักรมีอยู่ 4 ประเทศก็คืออังกฤษ สกอตแลนด์ เวลส์ แล้วก็ Northern Ireland นะครับ ซึ่งการไปเอดินบะระวันนี้นะครับเรานั่งรถไฟ LNER ครับจากสถานีเดอรัมขึ้นไปที่สถานีเอดินบะระนะครับใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่งถึง 2 ชั่วโมงนะครับการไปเอดินบะระมันไปได้หลายวิธี แต่วิธีที่คนส่วนใหญ่ใช้ก็คือนั่ง LNER จากลอนดอนขึ้นไปเอดินบะระได้เลยนะครับประมาณ 5 ชั่วโมง วิธีนึงคือนั่งเครื่องบินได้ก็ไปลงที่สนามบินเอดินบะระนะครับ
อย่าพึ่งหน้ารถ
Hi mate, oh, I've come to visit Durham for one day, and now we're off to Edinburgh.
ถ่ายตอนที่แต่งหน้าได้ไหม
Are you doing it in English?
ใช่
อ้าวเอิ่มภาษาไทยไม่แข็งแรงอะ
ตอนนี้นะครับเราก็ขึ้นมาที่รถไฟ LNER นะครับเพื่อที่จะเดินทางไปที่สถานี Edinburgh Waverley นะครับเช้ามากแต่ละคนก็ โอเคขอตั๋วต่อก็เรมอนก็จะทำเพลงแล้ว The two Prims are doing makeup on the train.
Next station เอดินบะระ
ตอนนี้เราก็มานั่งกินข้าวอยู่ที่ร้าน Bella Italia ครับ มันอยู่แถวแถว Royal Mile นะครับ ก็คือจะเป็น part Old Town และเดี๋ยว plan เราวันนี้คร่าวๆที่เราดูไว้นะครับ ก็คือเราจะไปที่ Edinburgh Castle ไม่รู้ว่าจะเข้าไปหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูก่อนว่าคนไปที่นั่นเป็นยังไงนะครับ ปราสาท Edinburgh ก็คือแลนด์มาร์คของที่นี่เลยก็ว่าได้ แล้วจากนั้นเราก็หวังว่าจะไป National Museum of Scotland นะครับ ก็คือพิพิธภัณฑ์แห่งชาติ แล้วก็จะไปเดินแถว Victoria Street ที่เป็นมุมถ่ายรูปยอดฮิตของทุกคนที่มา Edinburgh นะครับ ซึ่งอย่างที่บอกไปแล้วเมื่อต้นคลิป เอดินบะระเป็นเมืองหลวงของประเทศสกอตแลนด์ที่มีประวัติความเป็นมาเก่าแก่แห่งหนึ่งของโลก สามารถย้อนกลับไปได้ถึงสมัยต้นยุคกลาง ก่อนที่จะมาเป็นส่วนหนึ่งของราชอาณาจักรนอร์ทัมเบรียที่มีพื้นที่ครอบคลุมจากเอดินบะระถึงยอร์ก จากนั้นได้มาเป็นเมืองหลวงของประเทศสกอตแลนด์เมื่อปี 1437 นอกจากนี้เมืองเอดินบะระก็มีที่พำนักของกษัตริย์องค์ก่อนๆตั้งแต่ยุคที่ยังไม่ได้มารวมเป็นสหราชอาณาจักร ราชวงศ์ที่มีชื่อเสียงที่สุดก็คงหนีไม่พ้นราชวงศ์สจวตที่มีกษัตริย์องค์แรกที่ได้ปกครองทั้งอังกฤษและไอร์แลนด์ นั่นก็คือ King James ที่ 6 ของสกอตแลนด์ หรือ King James ที่ 1 ของอังกฤษและไอร์แลนด์ ซึ่งในปัจจุบันประเทศสกอตแลนด์ก็คงยังเป็นส่วนหนึ่งของสหราชอาณาจักร และมีประมุขเป็น King Charles ที่ 3 ถึงแม้จะเคยมีการลงประชามติเอกราชมาแล้วหลายครั้ง ครั้งล่าสุดเกิดขึ้นเมื่อปี 2014 และผลออกมาว่าเสียงส่วนมาก 5.30% ต้องการให้คงอยู่ภายใต้สหราชอาณาจักร แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นประเทศสกอตแลนด์ยังใช้ภาษาเกลิกและสกอตควบคู่ไปกับภาษาอังกฤษที่เป็นภาษาหลักประจำชาติ ตอนนี้คือมีคนกำลังหาทำอยู่ เป็นไงบ้างรอเหนื่อยไหม
I don't know. มีแต่คนถ่ายเขาด้วยอะ
กลายเป็นดาราไปแล้วครับตอนนี้ อันนี้ก็มีคนหาทำอีกหนึ่งอัตรานะครับ
จริงเหรอ
เฮ้ย
ดูเป็น
ก็ตอนนี้นะครับเราตัดสินใจว่าเราจะซื้อตั๋วเข้าไปที่ปราสาทเอดินบะระนะครับ ตั๋วนะครับซื้อมาทางออนไลน์จะถูกกว่านะครับ วันนี้ผมซื้อออนไลน์วันอาทิตย์เข้ารอบ2โมงถึง2โมงครึ่งตั๋วราคา 19.5 ปอนด์นะครับก็ประมาณ 900 บาท แล้วก็สามารถปริ้นตั๋วแบบนี้ได้ ถ้าสมมติอยากมาซื้อที่นี่ก็มาซื้อได้ที่เคาน์เตอร์แต่ก็น่าจะแพงกว่าแล้วตอนนี้เราขอไปต่อคิวเข้าที่ปราสาทเอดินบะระก่อนนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็เข้ามาในส่วนของปราสาทแล้ว แต่เราเดินอยู่ตรงข้างนอกรอบนอกนะครับ ซึ่งตรงรอบนอกก็จะมีพวกปืนใหญ่ที่เอาไว้ป้องกันเมืองเวลาศัตรูมาบุกนะครับ เมืองก็อยู่สูงเนาะดังนั้นเราก็ต้องมีจุดที่สามารถเห็นข้าศึก enemy ได้ว่าเขาบุกมาจากไหน ซึ่งมุมข้างหลังนี้นะครับของผมก็จะเห็นหมดเลย คือทุกคนมาที่นี่เขาจะมีหัวหน้าทัวร์กันหมดนะครับก็ใครมีทัวร์มากับทัวร์ก็อาจจะได้ความรู้เยอะกว่านิดนึง อันนี้นะครับเรากำลังจะเข้ามาใน chapel นะครับที่เป็นอาคารที่เก่าแก่ที่สุดของปราสาทเอดินบะระแห่งนี้นะครับ
มันมีความหลอนของมันนะ
อาคารที่เพิ่งเข้าไปเมื่อกี้นะครับคือ St. Margaret's Chapel นะครับซึ่งสร้างในปีประมาณ 1130 สร้างอุทิศให้แก่ Queen Margaret นะครับที่เคยอยู่ที่ปราสาทนี้ในปีประมาณ 1,000 ครับ ตอนนี้เรมอนกำลังจะเป็นเด็กนะครับ ยกอกวันนี้อึ๊บ ทำไมอ่ะ
ไม่ใส่หมวก
อ๋อ โอเค เดี๋ยวขอพูดก่อนที่ลืมเมื่อกี้เข้าไปเราเข้าไปใน มันคือเป็นเหมือน War Museum นะครับ ซึ่งอยู่ในปราสาทเอดินบะระถ้าใครมาที่นี่ก็แนะนำให้เข้าไปดูเลย มันสวยมากๆ feel คล้ายๆกับอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิด้านนอก คือมันจะมีรูปปั้นแบบทหารเข้าไปต่อสู้ในสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนะครับ แล้วก็stained glass ข้างในก็สวยมากเลยคือเข้าไปแล้วจะรู้สึก appreciate แล้วก็สวยมากที่สำคัญ เดี๋ยวเราเข้าไปใน Great Hall ต่อนะครับ เมื่อกี้บอกว่าอันไหนเหมือน Shrewsbury นะ
อัน top right
Top right
right ครึ่งขวา
ครึ่งขวาอ๋อเดี๋ยวแปะโลโก้ Shrewsbury ให้ดู เมื่อกี้นะครับเราได้เข้าไปที่เหมือนหอคอยมันคือที่เก็บ Crown Jewel ของประเทศสกอตแลนด์นะครับเขาก็มีมงกุฎเหมือนกับของที่อังกฤษที่สามารถดูได้ที่ Tower of London ที่มีอยู่ในหนัง Johnny English ที่เขาไปขโมยมงกุฎกันนะครับ ซึ่งข้างในหอคอยอันนี้ก็จะมีประวัติของราชวงศ์สกอตแลนด์ทั้งหมดเลยอ๋อแล้วก็มี Stone of Destiny ก็คือหินที่อยู่ใต้บัลลังก์ของกษัตริย์ หรือราชินีของประเทศอังกฤษ ถ้าจะไม่ผิดนะ 1950 กลุ่มนักเรียนไปขโมยหิน Stone of Destiny มาจากอังกฤษกี่วัน later ก็เป็นอยู่ดีมาโผล่ที่สกอตแลนด์ซึ่งเป็นที่ที่สมัยก่อน Coronation King and Queen ของสกอตแลนด์นะครับ ปัจจุบันก็อยู่ที่หอคอยนะครับ แต่ก็ใช้ในการ coronation ของราชวงศ์อังกฤษอยู่ถึงปัจจุบันนี้นะครับ ตอนที่ King Charles ที่ 3 coronation ก็เอาหินอันนี้ไปจากที่นี่เลยไปที่ Westminster Abbey ก็จบกันไปเรียบร้อยนะครับสำหรับ Edinburgh Castle คิดว่าครั้งที่แล้วที่ผมมาไม่น่าจะได้เข้าจำไม่ได้เลย อาจจะเด็กมากจำไม่ได้ แต่ก็ถ้าใครมาถึงแล้ว มีเวลาเหลือๆหน่อยก็แนะนำให้เข้าไปเลยกัน เพราะว่าได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์หลายอย่าง ถือว่าเป็นไฮไลท์ได้เลย แต่ตั๋วก็ราคาจะแพงสักนิดนึงนะครับ ถ้าไหนๆมาถึงละอุตส่าห์นั่งมาตั้งไกลมาถึงเอดินบะระก็เข้าไปเถอะนะครับ คิดเห็นยังไงกับเมื่อกี้ครับ
สวยดีสวยดีแต่ว่าน่าจะแบบถ้ามี audio guide would be good.
มีแต่มันต้องเสียเงิน
เออนั่นแหละไม่รู้ว่ามันมีไงแต่เราไม่ได้จ่ายไงแต่ว่าถ้าเกิดมาแล้ว you มี funding then get the audio guide.
อ๋อแล้วก็คิวมันจะคิวยาวนิดนึงตอนที่ต่อคิวดู Crown Jewels ทุกคนอยากดูหมดไฮไลท์ของ Edinburgh Castle เดี๋ยวเราลองมาถามความคิดเห็นของอีก 2 คนนะครับ
ก็ดีนะ ประมาณนั้น
ก็โอเคนึกว่าจะมีของอันเนี้ยไม่เห็นเหมือนปราสาทเลยอะไม่เห็นเหมือนในการ์ตูนที่แบบเขาวาดแบบว่าสวยๆอะ
ก็เหมือนที่พริมบอกไป มันไม่ใช่ปราสาทที่แบบเหมือนในปราสาทดิสนีย์ไม่เหมือนกับนอยชวานสไตน์เหมือนกับแวร์ซายก็สไตล์
สไตล์แบบ defense มากกว่าเหมือนแบบ taking over the throne เขาก็เลยต้องมีแบบ a lot of defense.
ตามนั้นครับ เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังจะเดินไปที่museum ตอนนี้นะครับเรามาถึงข้างหน้า National Museum of Scotland แล้วนะครับ ค่าเข้าพิพิธภัณฑ์ส่วนใหญ่ที่ประเทศอังกฤษ แล้วก็รวมถึงสกอตแลนด์ด้วยนะครับ จะฟรีส่วนใหญ่เพราะว่าเขาถือว่าให้เด็กแล้วก็นักท่องเที่ยวมาเรียนรู้ ตอนนี้นะครับเรามาอยู่ในส่วน Science ครับ ที่เดินดูมันก็จะเป็นพวกนี้แบบเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของของทั้งหลายแหล่นี่มีอะไรบ้างเนี่ยเรมอนชอบเลยนะครับ Oh my god ดูมีเวลาเรมอนเร็ว
ทำอะไร
Quality check
คืออะไรทำอะไร
ก็ใส่เข้าไปใน yes ถ้ามันได้มั้ง ผ่านไหมอ่ะ ต้องเช็คอันนี้ด้วยไซส์ไม่ผ่าน no เร็วมันเราหมดแล้วช้ามากไม่ผ่านไปอ้าว fail แล้วอ่ะ โอ้ อันนี้เราจะมาต่อเล่น reaction time กันนะครับ แพ้อะแพ้อะ
สุดท้ายฉันก็พ่ายแพ้
มีของใครบ้างก็อันบนสุดเป็นของแจ็คกี้สจวตแล้วก็จากว่า Formula One Team แล้วก็อันซ้ายเป็น Red Bull อันนี้น่าจะปี 2006 อ่ะมันมีเขียนก็ รุ่นที่ตั้งแต่ไม่มี halo เลยนะครับรุ่นนี้แล้วก็ ทั้งหมดก็เก้าหมดเจ๋งดีแล้วก็มี simulator ด้วยแต่ simulator อะไรก็ไม่รู้นะครับ โอ้ อันนี้ Hydrogen Rocket เราต้องหมุนแล้วก็ให้กดตอนที่มัน light up อีกนานเลยอะ เฮ้ยนี่ได้แล้วเปล่า ไม่กดเหรอ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ อ๋อเหนื่อยมาก อันนี้ลอยไปแล้ว อันนี้คือเราใช้กฎของฟิสิกส์ที่บอกว่าอากาศข้างในบอลลูนมันจะเพิ่มขึ้นไป ร้อนขึ้นมาร้อนกว่าข้างนอกแล้วก็จะทำให้ บอลลูนมันลอยขึ้นไปนั่นเอง ตอนนี้เรากำลังมาดูเด็กเขาเล่นไอ้ที่มันเป็นรถไฟ maglev นะครับ ซึ่งก็รถไฟมันลอยได้นะ มันไม่ได้ติดอยู่กับรางเลย แล้วลอยได้เพราะว่าที่เหมือนที่เรมอนบอกไปในฟิสิกส์ก็คือ Faraday's law
Faraday's Lenz's law.
สนใจอธิบายไหม เกิดอะไรขึ้นมันถึงลอยได้
You have the force produced by the magnet. Well, you use AC and it creates alternating magnetic field, which induces EMF, which has the same effect because of, I don't know, I forgot. I used to explain it in the interview, but then I forgot.
โอเค ก็ลอยได้ครับจบ ตอนนี้นะครับเราออกมาจาก museum แล้วครับ คือไม่อยากใช้เวลาเยอะมาก แต่คือถ้าอยู่ตรงนี้ได้อะคงอยู่ได้แบบครึ่งวันอะแต่ตอนนี้เรากลัวเรามืดเราเลยจะไปที่จุดถ่ายรูปยอดฮิต ทุกคนต้องมาเช็คอินก็คือที่
Victoria Street.
Victoria Street นะครับ มันเป็นโค้งๆอะมันจะถ่ายรูปออกมาสวยดีนะครับ ก็เดี๋ยวเดินไปตรงนั้นกันไม่ไกลอยู่ทุกที่อยู่ใกล้กันหมดในฝั่งโอทาวน์ของเมืองเอดินนะครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ Victoria Street นะครับ เมื่อกี้เราไปอยู่ที่ร้าน The Elephant House นะครับ ซื้อ Take Away เป็น Butter Beer มานะครับ ประวัติร้านนี้ก็คือมีโต๊ะที่ J.K. Rowling ผู้แต่งของ Harry Potter เคยมานั่งเขียน draft ที่ร้านนี้เลย แล้วก็ดังนั้นก็จะมี drink ของเขาขายคือ Butter Beer ที่เห็นได้ในหนังสือ Harry Potter นั่นเองนะครับ มุมนี้คือมุมที่ถ่ายรูปเลย แต่ตอนนี้พระอาทิตย์ก็ใกล้ตกดินแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวไปแวะถ่ายรูปกันแล้วเดี๋ยวหาทำอย่างอื่นแล้วกันนะครับ ตอนนี้เรามากินอาหารอยู่ที่ร้านอาหารสไตล์ฝรั่งเศสนะครับ ที่ตรงถนน Victoria Street เมื่อกี้เลย มันชื่อว่า Maison Bluey Blue Blue อะไรสักอย่างนะครับ เดี๋ยวขึ้นรูปแล้วก็ location ให้ดูนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็ถึงที่อพาร์ตเมนต์เราเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็น โอ้ยเวียนหัวละ อันนี้ก็จะเป็น setup ที่เราจะใช้เล่นบอร์ดเกม ตอนนี้เราก็กำลังจะออกจากอพาร์ตเมนต์เราแล้วทุกคนนะครับแล้วเดี๋ยวผมก็กลับเดอรัมแล้วเดี๋ยวที่เหลือเขาไปเที่ยวกันต่อที่เอดินนะครับ คลิปนี้ก็คงจะมีแค่นี้แหละนะครับ อย่าลืมช่วยกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องของผมทำอะไรด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวติดตาม vlog ที่ไหนได้ใหม่ใน EP หน้าๆแน่นอนครับ section สุดโปรดที่ในการไปเที่ยวของเรานะครับ วันนี้ลาไปก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ
นี้นะ ค่ะเรามาอยู่ที่ Calton Hill และทีที่ได้กลับ Durham ไปแล้วค่ะ คอนเทนต์สำหรับ vlog ของติตี้นะคะ
This is the highlight of this trip. TT missed out.
Sorry, TT.
Sucks to be him.
Sucks to be you.